อานิสงส์แห่งบุญ ประติมากรรมธาราทิพยสาดก ประติมากรรมนี้มีลักษณะเป็นผืนผ้าสีทองสามผืน ทอดตัวไล่ระดับลงมา ที่ปลายผ้าด้านบนพันกันเป็นเกลียว ส่วนที่ปลายผ้าด้านล่างมีดวงแก้วกลมใสลอยอยู่ เหนือประติมากรรมมีสายฝนอันเป็นทิพย์ที่มีประกายระยิบระยับตกลงมา ซึ่งสายฝนทิพย์นี้จะตกลงมาเฉพาะบนผืนผ้าสีทองเท่านั้น ณ ผืนน้ำเบื้องล่างจะเกิดคลื่นไล่รัศมีเป็นวงออกมาจากศูนย์กลางของประติมากรรม ประติมากรรมนี้เกิดขึ้นด้วยผลแห่งบุญที่ท่านเจ้าของวิมานได้เคยถวายผ้าอาบน้ำฝนในวันเข้าพรรษาเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์